ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ส่งข้อความถึงปูตินในวันพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่ง โดยทรัมป์กล่าวว่าปูตินกำลังทำลายรัสเซีย โดยการไม่ทำข้อตกลงเพื่อยุติสงครามกับยูเครน เขาเสริมว่าปูตินทำได้ไม่ดีนัก
He's not doing so well. I mean, he's grinding it out, but most people thought that war would have been over in about 1 week. And now you're into 3 years, right? So he can't be thrilled. It's not making him look very good.
ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ทรัมป์กล่าวถ้อยแถลง สีจิ้นผิงผู้นำจีนคอมมิวนิสต์ได้โทรหาประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูติน ทั้งคู่เรียกกันและกันว่าเพื่อนรัก ปูตินกล่าวว่าเขาต้องการร่างแผนใหม่สำหรับการพัฒนาความร่วมมือระหว่างสองประเทศ ปูตินยังกล่าวด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับจีนนั้นสามารถพึ่งพาตนเองได้ และไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์โลกปัจจุบัน สีจิ้นผิงกล่าวว่าเขาหวังว่าความสัมพันธ์จะก้าวไปสู่ระดับสูงสุดใหม่ จีนได้ให้การสนับสนุนรัสเซีย หลังจากถูกรัฐตะวันตกคว่ำบาตรเนื่องจากสงครามในยูเครน จีนยังเป็นหนึ่งในผู้ซื้อน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของรัสเซีย วอชิงตันกล่าวว่า จีนยังได้จัดหาสินค้าที่สามารถใช้ได้ในทั้งทางทหารและพลเรือนให้กับรัสเซียอีกด้วย
NTD.